ธรรมะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ YouTube ในช่องของอาจารย์งามแสงส่องใจนะคะ วันนี้อาจารย์งามกลับมาแล้วค่ะ เนื่องจากที่ผ่านมาช่วงหนึ่ง มีปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวกับดวงตาค่ะ ทำงานด้านคอมพิวเตอร์ในทุกๆวันนะคะ จะทำให้เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตาแห้ง ตอนนี้ก็รักษาและเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ จึงอยากที่จะนำบทความที่ดีๆ มาเติมเต็มความหวังและกำลังใจให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้จะเป็นบทความที่จะให้กำลังใจจากคุณพศิน อินทรวงศ์ เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง คนเราท้อกันได้ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่อย่าท้อนานเกินไป ยิ่งท้อจะยิ่งจม พลังชีวิตจะหดหาย จงลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ เพื่อให้ชีวิตได้เริ่มใหม่ คนเราเริ่มใหม่ได้เสมอ อย่าเอาแต่กังวล ขี้เกียจและหวาดกลัว ให้โอกาสตัวเองได้ทำบางสิ่ง เพื่อเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง สอง ความหวังเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อคิดหวังสิ่งใด ต้องรู้จักบูรณาการให้สิ่งนั้นจับต้องได้ เพื่อทำลงในชีวิตประจำวัน ไม่เช่นนั้นจะเข้าข่ายฝันไปเรื่อยเปื่อย มีคนจำนวนมาก เอาแต่คิดฝัน แต่ไม่ยอมลงมือทำ ฝันแล้วไม่ทำ คือการบ่มเพาะความซ้ำซากจำเจให้ชีวิต แบบไม่รู้ตัว มันคือความเคยชินที่ทำให้ชีวิตสูญเสียพลังงาน ข้อที่สามค่ะ เดินช้าเดินเร็วไม่สำคัญ สำคัญที่ต้องเดินทุกวัน และไม่หยุดเดิน ลองวาดภาพกว้างๆว่า เราจะไปไหน เมื่อเห็นภาพใหญ่แล้วให้กลับมาดูว่า เราจะไปได้อย่างไร แบบก้าวต่อก้าว คิดรูปแบบให้ง่าย การมองภาพให้ง่าย จะทำให้ไม่เสียกำลังใจ ในการก้าวจากจุดเริ่มต้น สี่ เรารู้ว่าเราจะไปเชียงใหม่ นั่นคือเป้าหมาย แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ ตรงนี้ ที่นี่ อย่าฝากความสุขไว้ปลายทาง เพราะนั่นเท่ากับเราฝากความสุขไว้กับอนาคต จงมีความสุขในทุกย่างก้าวที่เดิน พูดให้น้อย ทำให้มาก พูดมากจะกลายเป็นคนขี้โม้ ยิ่งทำจะยิ่งใกล้ความฝัน ข้อที่ห้า ถ้านึกไม่ออกว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไร ให้ทำสองสิ่ง หนึ่ง ตื่นนอนแต่เช้าตรู่ แล้วออกวิ่ง ระยะทาง ห้า กิโลเมตรเป็นอย่างน้อย ถ้าวิ่งไม่ไหวให้เดิน ถ้าเดินไม่ไหว ให้เดินช้าลง เชื่อเถิด คุณทำมันได้ มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น สอง ลองหาเวลาสักวัน อยู่เงียบๆคนเดียว นานกว่านั้นได้ก็ยิ่งดี หยิบสมุดเปล่าไปสักเล่มก็ได้ ค่อยๆคิด ทบทวนชีวิตไปเรื่อยๆ น่าแปลกที่เราใช้ชีวิตมานาน แต่เราแทบไม่มีเวลานั่งทบทวนชีวิตเลย เชื่อเถิดว่าการอยู่คนเดียวลำพังกับความเงียบ จะช่วยให้เราคิดอะไรออกได้หลายอย่าง แล้วชีวิตจะเริ่มคลี่คลายจากตรงนั้น ข้อที่หกค่ะ บางครั้งชีวิตน่าเบื่อ เพราะคิดพูดทำแต่สิ่งเดิมๆ ลองนึกถึงห้องห้องหนึ่ง หากเราปิดห้องไม่เปิดประตู ไม่เปิดหน้าต่าง ปิดตายไว้อย่างนั้นเป็นปีๆ หลายๆปี ห้องจะมีกลิ่นอับ อับเพราะไม่มีการเคลื่อนไหวไหลเวียน การถ่ายเทเป็นสิ่งสำคัญ คนเราจำเป็นต้องได้ยิน ได้ฟังอะไรใหม่ๆ พบเจอผู้คนใหม่ๆ ลองกินอาหารใหม่ๆ ฟังเรื่องที่ไม่เคยได้ยิน อ่านหนังสือเล่มใหม่ ไปในสถานที่แห่งใหม่ ทั้งหมดนั้นเราต้องทำเพื่อถ่ายเทตนเอง ทำให้ชีวิตมีการเคลื่อนไหว การปิดตนเองนำมาซึ่งความอับทึบของชีวิต ต่อไปนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ บ่นไปไม่ได้อะไรใจท้อได้ แต่บ่นให้พอประมาณ เอาพอดีพอดีพอได้ระบาย แต่อย่าให้มากมาย จนกลายเป็นความฟูมฟายของชีวิต นึกอะไรไม่ออก ยิ้มให้ท้องฟ้า พูดจาดีๆ พูดให้กำลังใจคน พูดในสิ่งที่เป็นความสว่าง อย่าเอาแต่พูด แต่พ่นพิษให้ดอกไม้เหี่ยวเฉา ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ หากทุกข์ท้อเพราะคน ขอให้ตระหนักว่าเรามาถูกทางแล้ว ที่จริงเป็นเรื่องธรรมดาของโลก ที่บางครั้งเราจะพบเจอกับคนที่ไม่เข้าใจเราบ้าง พ่อแม่ยังไม่เข้าใจลูก ลูกยังไม่เข้าใจพ่อแม่ สิ่งนี้เกิดขึ้นแทบทุกครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ ปัญหาความคิดต่างระหว่างคนต่อคนดำเนินมายาวนาน เป็นเรื่องอยู่คู่โลกมาทุกยุคทุกสมัย ที่จริงเราทุกข์ผิดหวังเพราะใคร เกิดจากเราเอาใจไปยึดมั่นถือมั่นในบุคคลนั้น ไม่ยึดว่าเขาต้องเข้าใจ เราก็จะไม่ทุกข์ ของอย่างนี้ต้องค่อยๆฝึก จะเอาวันนี้ให้เห็นผลทันทีเป็นไปไม่ได้ นี่ก็คือข้อคิดและกำลังใจ เป็นบทความจากคุณพศิน อินทรวงศ์นำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังในวันนี้นะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปจากอาจารย์งามในครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดี โชคดีและมีความสุขนะคะ
ยามประกายแสงทองส่อง งามเรืองผ่องนภา ประเทืองพองมวลชีวา ดังพรจากฟ้าเสกมา ให้ ยามประกายแสงเดือนส่อง ยามนวลผ่องฟ้าไกล ชื่นชมสมดังดวงใจ สบสุขสดใส หทัย บาน ยามค่ำลงโพลเพลถ่ายเทประภา ในเมื่อยามที่ว่าต่อราตรีกาล มีแต่ความมืดมน อับจนดวงมัน เหงาปานขาดใจแท้ที่จริงนั้นยามค่ำนำให้รื่นฤทัย ค่ำลงแล้วราตรีใหม่ เคลื่อนมาพาใจ ให้ชื่น ชื่นเชย